ขายหยังพ่อใหญ่
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้วางก่อนวางก่อนสิซื้อซอย วางก่อนมาสี่ข่อยแน่ พ่อใหญ่
เจ้าบ่ไปสักหน่อยสีเจ้านะ
<laughs> กับป้าบ่
กับสวัสดีพี่น้องไปเขาป่าเนาะ
<laughs> คันเด้
เขาป่าเจ้าสิบ่คันบ่
คัน การนี้ล่ะเดี๋ยวนี้นะ จะได้หลายเนาะ
อืม
มีแต่เนาะพอดีเป็นตะนันอะไรเนาะ
เป็นตาแท่งบ่
อืม เจ้าหาเป็นเนาะหาหน่อไม้เป็นเป็น
เจ้าบ่มีผัวบ่
บ่ผัวค่อยตายแล้ว
อืม
ขอจะหาใหม่
ถ้าสั่นกับ ถ้าสั่นกับแท่งได้เนาะ
ได้
ไปไป ตามข่อยมาตามข่อยมา
ไป ขอแห้งของขาดอยู่
ข่อยบ่เอาดอกเงินนั่น
ผัวค่อยตายหลายมือแล้ว
อืม
ผัวข่อยมันบ่หายใจ บ่หายใจตาย หอนเด้
ฮ้อนเด้
หอนเด้บัดมือเอ้ย
กว่าสิได้กินได้อยาก
โอ้ยจะเป็นบรรยากาศมันเป็นจะกินน้ำสะอาดสะอาด
เอาบ่
อยากอยู่นะ
เอาบ่ละต้มไม่ไหม้อยู่
ฮะคืนนี้เฮ้ย โอ้ย
งามนี่
ทำได้อยู่ไสล่ะ
ตอนนั้นคนดัง
โอ้ยเอาไปตะรับแท้ชูก็เห็นว่าก็ได้
เอาอีก
กูเป็นคนปลูกชูเป็นคนซับ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเห็นว่าละก็ได้
อืม
เอา
น้อน้อยก็เอาจะเป็นเหี่ยวก็เอา
มันนี่มันขึ้น มันขึ้นเหี่ยวแล้วนี่นั่น
โอ้ย
สิจ้วงไว้ให้หยังมันเป็นเที่ยวเลย
บริเวณหอดทำไมจากไฟ
เฮ้ย เฮาเป็นโทษได้บัดนี้
อืมบ่ได้ก่อนทำไม
คอยบอกเลยว่าอย่าเอาลายอย่าเอาลายพระเสี่ยวของบิตยันบ่อิ่ม
เอาเฉพาะกินพออยากอันนี้เอาเอาเพื่อ
เพราะ
โอ้ยบ่ได้ก่อนทำไม
เมือนนำ
พอเสี่ยวกับย่านไม่เสี่ยวบ่อิ่มนะมันหลายคนมื้อนี้นะ
อืม
โอ้ยแบบนี้ก็ยังเอาเบิ่งในกว่าน่ะ
อืม อืม
ฮาลาทีม
มันแม่
คุณนอนนะก็มีพอเที่ยวผู้
แน่
เออย่างอยู่ได้
กำลังขึ้น
ใช่
ไปเอา
แม่ พอดีแกง
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะเฮ้ย
เจ้าลาบแล้วผู้ชายนั่น
เป็นลาบผู้ชายแล้ว
ลาบแล้วบ่
คนดังจะมาดัง
เอ้า คือมาสิลาบ
โอ้ยเอามาอย่างดี
เอาเอามาก็ก็มาเพื่อม่วนแต่วะ
เฮ้ย
อืมพุ่นน่ะเว้าหรือว่าเอ้ยคนสั่นอยู่
มันก็ถามนะเมียเจ้าน่ะม่วนอยู่เบ้า เมียเจ้าน่ะได้ม่วนอยู่เบ้า
ช่วงนี้เจ้าโอ๊ตไปก่อนเฮ้ย
หัวเจ้าข้าวสิน
อดบ่ได้กูก็
เจ้าโอ๊ตเด้อเฮ้ยช่วงนี้เด้
จำศีลบ่
อดบ่ได้ก็สิ
อช่วงข่อย
หัว
พูดแหละ
จำศีล
น้อยมันบ่ได้เสมอไปภาคมือบ่ได้แทงแต่ชินำคอ
<laughs> ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
มีโอกา
เพิ่นคิดหลายเด้ช่วงนี้
เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะสู้
อย่างลูกผู้เดียว
เอาเบิ่งติเจ้าสิเก่งส่ำใด
เลี้ยงลูกผู้เดียว
ไปเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตัดหญ้าคู่มือคู่มือห้วย มักสะพายเห็นเครื่องตัดหญ้าน่ะก็น้ำหนักลดไปเลยห้ากิโล
เฮาก็อยากพายแหละมันหลุดเด้เฮาปัดแฮ่งเฮ็ดเวียกปัดแฮ่งก็ขึ้น
มาพี่น้อง หน่อไม้ได้หลายอยู่
ฉันแห่งสร้างใบตัดมาใหม่อันใหม่แล้วมืออื่นจะเป็นยรัดเปลี่ยน
โอ้
อันเก่ามันบ่อยากขับ
เครื่องตัดหญ้าโอซุกะเจ้านั่นบ่
โอซุก้า
สามสามอัน
บ่
ฮะ
โอซุกะเจ้านั่นมันเป็นอะไรโอซุกะเจ้านั่น
กะก็ตัดได้แต่บักหญ้ายุบักหญ้าอันนี้
<laughs>
หญ้าในนานตัดบ่ได้ลามพี่นาว
อืม บ่ข้อยว่าอัน ที่แรกข้อยก็ว่าอยากลองสั่งมาอยู่อันโอซุกะเจ้านะเห็นเจ้า
โอ้ยสร้างยังไปเอาในเฮือนน่ะยังอันหนึงบ่ทันได้ใส่งานเจ้าก็มาตัดหญ้าเดินหญ้าเจ้าในเฮือน
บ่แหละ เจ้าหาว่ามันบ่ได้แล้วข้อยก็บ่เอา
ได้ ตัด
ตัดได้แต่แบบว่าไม่ไม่ได้ตัดโดนนะนะอืมมันบ่แม่นว่าเสียนั้นดอก
เออตัดหญ้าในเดินเฮือนนี่นะนี่นี่ต้นบักหญ้ามันปักส่งเฮานี่นั่น
อืม
อืม
ตัดต้นน้อยๆหั้นได้งาน้อยๆต้นน้อยๆ
ตอนนี้พันละตัดคู่มือ
ฮ้วยคือมันก็ได้เดะเดะเราก็ออกเครื่องตัวนี้มาแล้วมันก็
หน่อไม้ก็กระด้งกระดันนำพี่น้อง
ย่ำเครื่องตัวนี้แล้ว
โอ้ยมันเบิดยาม
เอ้ย
มัน
มันแล้ว
มันเบิดยามเราต้องมาสอมมาไอ้นั่นเอาเบิ่งแหน่
ยามนี้มันขึ้นเหี่ยวบ่แล้ว
มันขึ้นเหี่ยวมันมงมันแม่งเบิดล่ะพี่น้อง
โอ้ย
แกงแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง
ตื่นเช้ามาน่ะ
เกียงรถเจ้า
อัน ปวดหัวตึบๆนอนดึกเมื่อคืนนี่นะ
อะไร โมง
เที่ยงคืน
ตีหนึ่ง โห
หัก เพื่อเจ้าของอาบน้ำนู่นนี่นั่นแล้วก็ตีหนึ่ง
แม่นางเมื่อจักโมง
ตีหนึ่งครึ่งเรานอนน่ะ
เที่ยงคืนจบแล้ว
เมื่อถึงคืน
อืม ก็พากันนั่งเว้าเล่นกันอยู่หั้น
นอนรับปันตายตื่นสวยอีกเมื่อเช้านี่
ก็ย่าง ย่างปีกเป็ดน่ะซุเพิ่นก็มานั่งกินอีกเด้อเฮ้ยเบิด
โอ้ยน้ำอันนี้เอาบ่ได้
อืม
จะได้เด้ ขูดบางอย่างก็ได้
เอาอิหยัง้
โอ เกือบนี่อ่ะ
จักอีหยัง
มื้อนี้เจ้าได้มีแต่แนวแท้วะ <laughs> มาเด้อไอ้แก้วเด้อมาเด้อบ่าวเสือมาปิกนิกอยู่
ไอ้แก้วนะบ่ได้ลงมาบ่ทีนี้
กลางทุ่งอีกแล้วเด้อ
ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้ลงมาแล้ว
อืม เบิ่งแหน่ข้าวนะพู
เนี่ยเคยหาจุกอุ้ย
โอ๊ยปอกยากอีหลี มันแข็ง เจ็บเล็บเบิด
เฮ้ยพ่อเอาบ่
บ่
เอามา
เอามาโลดแม่เสี่ยวฮักมาโลด
พอแล้วทำนี้น่ะ
มันบ่ได้ลายได้แกนี่น้ำมันเบิ่งแน่นี่มันบ่ได้ได้
มันกระดันเบิดแล้วนี่เอามาโฮมกัน มึงเนี่ยมันกระดันนะมันปอกก็บ่ได้
ข้าวเขานะคักอะไรก็สิพวกนี้ ข้าวสวรรค์น่ะ อยู่เทิงน่ะ เฮ็ดอื้อ
เด้
บ่ข่อยฮักเอา
ตื้อ
อืม
ของเจ้าก็งามจำจำนี้อยู่นี่
โอ้ยคอยให้สิได้เอาลงสติงผมมาตัดอ่ะ
บ่ บ่นี่จำนี้อยู่ของเจ้าน่ะ
โอ้ยโคลงไปเขียวปื้ออยู่มันก็
หรือกลัว
ก
กว่าแล้วเข้าแล้วใส่พุ่น
็ ตัวงามตัวงามซ้ำนี่ตัวงามส่วนนี้เอ้ามันก็ต่างกันแล้วเนาะอันขาวดำกับขาวบ่ดำเฮ้ย
อืม
หัก
อันนี้มันสิทามันเลย
หักหักเบิ่งน่ะประมาณส่ำนี้บ่ หักเบิ่งน่ะประมาณส่ำนี้บ่ความสูงความอิหยังนะ หรือกว่า
แล้วเห็นมันน่าให้ใหญ่ให้น้องเขาลงกันนี่ อืม
ได้ข่าวอยู่ดอกปีนี้ผู้ใดก็ได้
นี่ไอ้หน่อยลาย
เพราะว่า
อืมนอน
คันคันมันสิบ่เป็นตอนนั้น เขาอัน
มีเพียน้ำ
เอออันนั้น
มันเป็นเพีย
แต่ข่าวชุ่มได้บัวตั้งมาโบงามอะไร
เฮ้ยปาดออก
แม่น
ปีนะคนเนาะตะเก้านะเขาเรางามงามบอย
บ่เราตัดหลายโพดเราตัดหลายรอบโพด
บ่แม่นเฮ้ย
โอ้ยตัดไปได้กับมันมันเป็นพี่อ่ะ
ตัดก็เออมันเป็นเพลี้ยแล้วก็ มันบ่ขึ้นเลยอีกอย่างก็คือหญ้าเฮ้ย หญ้าสำคัญคือหญ้า
เราบริคุมหยา
แม่นแล้วเนาะอันเดียวคุมยากับเบิดเท่านั้น
อยากแกะไม่ได้นั่นก็บ่มีบ่มีคำนี้
อืมอันนี้อ่อนๆ
นี่แหละนอนี่
มีสำนีใด
หน่อไม้หลายน้อย
นางอยากกินหน่อไม้อันนั้นโอ้น้ำเธอนั่น
มีแต่หน่อไม้บง
น้ำข่อยนี่บ่
อืม
มันมีหน่อเดียวโอ้ยเกือบแทงตาเมีย
เมียเท่าทั้งตาบอดอีก
ว่าขอโทษเกือบแทงตาเจ้าเด้
ดมแม่
<laughs> โอ้ย
สะพอนก็บ่แม็กอีแล้วอันนี้ก็ดี
ให้ลำแห่แม่
โอ้ย ทั้งเฒ่าทั้งตาบอดบ่ได้เอามันได้เท่าคนเดียว
เปลี่ยนใจไปเอาแม่เสี่ยวเด้อบัดนี้เด้อ
สีก็รับตาไว้อยู่
เมียเท่าเมียมาพอมึงอยู่ได้เมียตาบอดอีบ้าเฮ้ย
ปามลา
ใส่
บอกสูตรแน่เป็นหยังคือจ้อย
ขึ้นลายเฮ้ย
นานคิดถึงเขาแต่เราไม่มีโอกาส
นอนคิดถึงเขา จ้อยบ่
จอยอยู่นะ
จ้อย
คอยเบิ่งจะใส่ชุดตัวนั้นไม่ทราบเลยจอยอยู่บริเวณว่าให้เจ้าดีใจดอกเจ้าจอย
อืม จอย
จะจ้อยลงเจ้าเลี้ยงลูกหลาย
เจ้า
จะเลี้ยงลูกสองโตโอ้โห
เลี้ยง เลี้ยงลูกจนจ่อย
อืม
ลูกออกมาสองตัว
ใช้ละมีดนะ
อยู่คอยพี่
มันบอกน้ำ โอ้เจ็บด้วยตัวนี้เนี่ยคือเอียงตอน
มาปอกซอยกันเนี่ยมันแล้วนี่ ปอกยากแท้ๆเอาไม้นี่
แป้วเลย บ่งคือกันบ่นี่กะ
เอาไม้ไม่เสียวนี่
อืม
บง
หากคือคือคนหีมอยบลายปะได้
นี่เป็นหน่อไม้บง
นี่หน่อไม้นี่มันแซ่บหน่อไม้ไหล
ไม่ไรแล่นนะไหม
ไหลได้ไหม
แล่นนะไหม
ไหลได้ไหม
สาวันกับสาแซงนะเพิ่นไปเที่ยวไสนั่นน่ะ
ไป คือว่าไปสวรรค์ เมื่อไหร่
สัมพอสันอดได้กินน้ำปั้นอะโวคาโดแล้วมัน
แล้วปะอีกแล้ว สวรรค์หรือใต้
อืม
เราไปสวรรค์เช้าแสงว่าอยู่มื้อน่ะว่าไปสวรรค์เราสิไปตั้งแต่พุ่นแล้วตั้งแต่หลายหลังตั้งแต่อาทิตย์น่ะพุ
เออ
มันมันบ่มีรถเห็นเราถามอยู่ว่ามีเบอร์รถบ่ เบอร์รถโดยสาร
อันนี้เบี้ยมาข้อเลยเนาะ
เอาในใส่ น้ำ น้ำ
เบิ่งยอดมัน
เขาไปรับแฟนเขา
หืม
อีหยังเลยมันคือติดดีแท้
ไหนจะ
เจ้าแซงบ่ อื
น้ำ
ม
เบิ้ง
มาแต่ไส
เจ้ามีความสามารถบ่คอยหาอะไรก็บ่เห็นร่องรอยมัน
น่าจะ
มันขึ้นติดแบบคักแท้
เออมันมันติดกันเลยเลย
มาแต่ไทยเออ
โอ้ย
ตื่นเต้นน่ะชาวแซงจะเอาแฟนมาบ้านเหรอ หรือไปลาดกันเฉยๆ
อุ้ย
น่าจะมานี่ละมั้ง
เฮ้ย เนาะเฮ็ดของหมู่หา
อื ม
นี่นี่
มันได้เป็นกระเด็น
อ๋อ โอ้
หือ
ชาวแซงไปลาดผู้บ่าว
โอ้ยเขาหูกันฮอดทีบล่ะ
เอาก็ฉันบ่ฮู้เฮ้ยก็ตื่นเต้นนำฉันแน่
ฉันยังเห็น เขาเห็นก็เอาลงเฟซบุ๊ก
สิตื่นเต้นนะ อืม
ก็เห็นอยู่แวบๆก็บ่ได้เห็นหน้าเด้ก็อยากเห็นนงเห็นหน้าติ
สิได้เต้นนะ
มันก็ยังไม่ทันได้เห็นหน้าแล้ว
อืม
อำมาลาเฮ็ดตื่นเต้นแน่
อืม
ร้านเคย
หลานเคย
บอกบอกบอกงานฉันก็เว้นที่ตื่นเต้นนำ
<laughs> เป็นเอาหน่อยใจเขาอีกอะ
น้อยใจตัวเองเหรออัน
ไม่เสี่ยวข่อยสิถามเจ้า
อีกแล้ว
เมื่อได้แจกขอเชิงบอก
อืม
เมื่อใด ขอเสียแต่รับแต่ให้
เฮ็ดจังได๋มื้อเช้านี่กะใส่สูทนั่นสูทเนี่ยตัดหญ้าเลี้ยงงัวเพิ่นนั่นงัวเถิกมันบ่ดมบ่ตอนกอง
มีแต่งูมีแค่นั้นนั่น
ตัวแม่บด
<laughs> ข่อยลืมไปว่างัวเจ้าตัวแม่สองตัวบ่ตัวแม่บ่เอาคิดว่าเอาเถิกหนึ่งแม่หนึ่ง
เจ้าก็เลี้ยงเถิกไว้แหน่พอได้
<laughs>
พอได้เชิง
แยง <laughs>
หมดได้ไปแน่ตัวหนึ่งพอได้ส้มเลย
เดี๋ยวนี้ได้อันขมักขมำไม่ดีได้เดียวนี่นะ
กูใกล้สิได้แล้วได้งัวกูนะเฮ้ยใกล้สิได้เอาออกมาปล่อยตื้มอีกเลยได้
อืม
อืม
<laughs>
สิได้กินน้องมันล่ะ
โอเคแล้วทุกคนคลิปบ่เอื้อก็สิอำลาพาจากก่อนละกันพี่น้อง
อันนอกมาเก็บ
แล้วสิได้กินนอกมันเลยได้
ติดตาม
สบาย
สวัสดี
ตอนแจ้งเด้อทางสองภายเนาะ
ดีเด้อ
ต้องอำมาลาจ้า
สองอำมาลา
จ้า
สองไม่เสี่ยวอำมาลา
ทีวี
กลากี
ไป
ราชดีแห่งบ้านผีปอบโอ้ย
อืม
มันก็เป็นกระเด็นเนาะ
เจ็บมือน่ะยังบ่เซาอยู่
บางคนก็จะเห็นงูสูงแต่เหิงแต่ชุ่มแห้งบ้องแห้งอยากขึ้นต้นไม้
อืม
เฮ้ยอย่าไปเอาไปเสี่ยงได้ห่วย
ไม่ใช่อีกเลย
เจ้าน่ะอายุหลายขึ้นนับมือได้นะ
โอ้ยปอกยากอีหลีพี่น้อง
เจ้าซื้อโดนนั่นมันเนี่ยมันเป็น
ฮะ เป็นต้นหมากงิ้ว
แข็งบ่
อืม
มันแข็งพี่น้องเอ้ยเอาไปเอามา
น่ะมันกะกรอบอยู่เด้อ
เบิ่งแน่พี่น้อง เอาไปเอามาน่ะเบิ่งแน่มาปอกให้ยังบ่ทันละซ้อมนี่
ได้ซ้ำนี่ละ
โอ้ยก็คือว่าแล้วเนาะเหมือดกันหลายอย่าง
มีแต่ก็มีอันเดียวบ่
เหมือดใส่เหมือดใส่มักอื้อหลายๆ
ใช้ได้บ่มื้อนี้
อันเดมักอื้อหน่วยหนึ่งบักใหญ่
เด้หมากอื้อข่อยเอามา
เจ้าบ่เอามา
อืม
จักมันหรือบ่มันบ่เอออ่อน
แซ่บๆอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆอีกแล้ว
โอ้ยเนาะเป็นตายันบาด
แกงฮ้อนๆเนาะสดน้ำฮ้อนๆโอ้ย
ใจเฮ้ยคักก็
โทรถามดูแม่เสี่ยวจะบ่ได้เห็ดปวกมาใส่บ่จักเสี่ยวตุยนะ
โทรไหม นางสิมาอยู่
จักบ่ฮู้นางว่าสิไปกินปิ้งเป็ดน้ำลิโอ
ฉันบ่ได้ให้คำตอบสิไปเว้าสิไปนั่งคอยท่าอยู่น่ะบ่เด้ออื้อถ้ามาก็ให้คำตอบที่ว่าสิมาก็สิท่า
เออ เพิ่นว่าเออไปกินน้ำมัน ปิ้งเฮือนอันปิ้งเป็ดดีกว่าเพิ่นมื้ออื่น
เพื่อสิเพิ่นสิตื่น
ชาบ่
กลัวเพิ่นสิตื่นเราก็สิบ่ได้ท่าไปไสมาไสอะ
อีหยัง
กลัวเพิ่นคำว่าเพิ่นสิมาน่ะนะบ่ต่ำกว่าบ่ายสองบ่ายสามเอาเว้าง่ายๆ
มันง่ายมันงานเขาอยู่ว่าน่ะเขาตื่น ถ้าหน้าบ่ไปคุ้มเอาบ่ได้ดอก
โอ้ยผลมารูปหน้าทำสิคัน
ซ้ำสีข้า
เฮาคิดว่าซุมเจ้าไปหาเห็ดได้
บ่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 ไปว่านี่ก็จนเมย
เอา
บ่าวมี
บ่ได้
มาสิแค่ซอย
บอกว่า บ่าวมีบอกว่า
คอยสอมซะ
ไปมื้อเช้านี่ย่างจนขานั่นแล้วว่ะ
บ่มซุบ่มีไป
บ่ได้มีจักดอก
บ่ได้
มันบ่ทันออกหลายให้มันออกหลายก่อน
เตรียมไปหานะบ้านอีลาบ
ให้มันได้หลายๆสิก่อนเถอะ
เนาะไปทางเราบ้านเราลูกสาว
จังหมู่ง่ายเนาะ
แม่น
จังหมู่ใหญ่
หมู่ละสองตา
มันต้องได้ไปนอนนี่แหล้ว
นอนเฮ็ดหยัง
จะไปหาตอนได้เช้าเอื้อยเข้าไปตอนเช้า
ก็หาตอนสวยเขาก็เอาตัวมันออกตอนสวยก็มี
เฮาก็หาตอน
ตอนแรกนะ
เห็ดมันก็ออกทุกยาม
เฮาก็ไปซ้ำมันตื่นมาห้าหกโมงเฮาก็ไป
โอ้ย
โอ้ยสิข้างละเอ้า
เออ
ยัง
ยัง
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้เพิ่นขึ้นมุมสูงเพิ่นขึ้นต้น
มึงเดินมา
เพิ่นขึ้นต้นเอ่ออิหยังวะ
ไม่สามตัวก็เจ็บเด้อ
ห้วยทำโตมันก็ตอดเจ็บเด้อ
เพิ่นขึ้นต้น ต้นเสือพี่น้องเพิ่นขึ้นไปเอามุมสูง
มาเฮ้ยคอยสิสอนมา
ขึ้นไปพอเจอแตน
เอามามีดนะ
เปลี่ยนทางคืนอีก
โอน มึงยังบ่นะมีมันสิเอาหัวมึงเน่า
เอา กันยังว่าอยู่เราจะได้มุมสูง
<laughs>
เออมึงสิตายย้อนโดนมึงนั่นแล้ว
ซื้อสาโดนนะไม่ง่ายเอ้ย เท่าไหร่ว่าสองหมื่นปลาย
โอ้ยอันนี้สิได้อยู่บ่วะนะ
สองหมื่นปลายนะคือว่า
มันมีหลายราคา
น่ากระโตมันดีนะ
มาพักผ่อนแม่ใหญ่
โอ้ย พักบ่ได้
มันแดด
มันบ่แล้วล่ะ
<laughs>
ขอสุปแตงในพี่นาง
ไม่ได้ก่อนอื่นดอกบ่
เออ คันจะให้คันจะเห็นมุมสูงแล้วก็สุปแตงแน่ อะไรคือซุปเปอร์แตงเหรอ
เสียมาลาสิโดดมุมสูง
ได้ค่ะ ไปเอาโดรนนะคะ เขาแลบินโดรนเพิ่นน่ะปีนโดรนจ้าบ่ได้แม่นบินพี่น้อง
ปีนโดด
เพิ่นขึ้นหลังคาเถียงหรือว่าอีหยังนะ หรือว่าขึ้นต้นไม้นะ
ต้นไม้ต้นหยังนะฮะ
มันเป็นต้นหงิวบ่
ต้นงิ้วบ่
โอ้ยปีนต้นงิ้วยามมาลา
บ่ได้โดนเฮิงนะปีนต้นงิ้ว
ต่อให้ปีนต้นงิ้ว
แม่เสียวต้นงิ้วมันบ่แน่นใด
งามันพ่อยเด้อมันล่ะเอ้ย
งามันพลอยได้ต้นงิ้วนะ
แลกกับเธอคนนั้น
ฮะ
ฉันต้องเสีย
เราบอกหยัง
จักน้ำเพื่อน
มันแน่น่ะมันบ่ได้ได้อันนี้นะ เกี่ยวอิหยังมันเนี่ย
ขึ้นก็ต้องขึ้นให้สุด
หยุดที่ หยุดที่วิวสวยๆ
มาตรงตรงนี้
มาส่งสำนี
อย่าขึ้นสิเทศนี่
มาส่งสำนี
มาส่งสำนีเพราะว่า
แทนที่ว่ามาส่งจะไว้สำนีแหล้ว
ร้องนั่นแหละกูร้องบ่เป็น
มาส่งสำนี
มาส่งเจ้าไว้สำนีล่ะ
มาส่งตะไว้ตรงนี้ละ
ได้ยินเสียงว่าพี่น้อง
ปลายฟ้า
ต้นเงี้ยว
<laughs> แม่ยาย เจ้าเอิดเอาลงแม่
มันเฮ็ดนั่นแหละก็เฮ็ดโลดแล้วไป
เอามุมใดวะ มึงให้เลือกมุม
เฮ้ยเนาะน้องไม้บงก็ได้ เสียงหัว
มึงเลือกมุมอีกเหรอ
คนมักเสียงหัวเรา
กล้องหันอวยมาทั้งผีในเด้อเอามุมทีวีแน่
หูปาก
<laughs> แรง
เงียบ ใช้ดนตรีนี่
ป๊าด ขึ้นไปใส่ดนตรีนี่ก็สิอยู่ปลายไม้บ่
ค่อยสิได้เข้าไปเบิ่งเด้อ
หุบปาก stop your mouth
You know
โอ้ยจะมัน
เราต้องเงียบได้เป็นดีไซน์ดนตรี
สิใส่สมาธิอันตี้
ไปต้นงิ้ว
นี่ต้นม่วงเนี่ยมันจะงองคือต้นปลายฟ้านะคืออะไรเนี่ยนะ
ใส่
นี่ต้นม่วงนี่มันมีงาแบบนั้น ขึ้นไปพอจะเห็นโหก้อนปลอนะ
มันปอนหัวออกมาวะ
อืม
โอ้เจ็บเจ็บนิ้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บอกยากอีหลีหน่อไม้ไล่นี่
มันไม่แล่น
น้ำไม้บง เออไหลนะเจ้านะไหลมันจะแข็งกว่าบงอยู่แล้ว
จะเป็นว่าแก้เขี้ยวเอานั่งปุ๋ยมาก
เอาคือเงียบแท้ละ
เอาใส่ดนตรีเป็นยังวะ
ใส่สมาธิ ใส่สมาธิ
กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหน่อไม้นี่ยังได้กินไว้แล้วนี่หน่อไม้กระแสนตัวดอนนี่น้อยนะแฮะได้กินยาก
แม่นบ่
หักแซ่บ เก่งเป็นโนเป็นโนเป็นแดงเป็นแดงนี่ใหญ่สุดนะซ้ำเนี่ยใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
นางลายบอ ผูกกองกาบนะคือคืนอยู่ อืม ถูก
เห็นไหม
ว่าเสือ ได้ยินเสียงว่าพี่น้องอยู่ใต้ต้นงิ้วพู้
อยากได้ผัวฝรั่ง
ลงไปหันบ่ต้องใส่ผัว
จ้า ไปใจผัวโยมทูตค่ะตกลงหันนั่น
ไปเลือกเอาโลดบ่
ไป
จะเอามีจะเข้า
พอดีแล้วไปดูหลาดล่าไว้
โอ้ย นี่ก็ได้
อืมไม่เป็นแน่
มันทรมาน ผัวเออ
เพราะอะไรนะบ่น้ำมันกอกบ่ได้ซ้ำ
อะไรก็บ่เอาตีเลย
ประเด็นนะ
ไร ใครนอใครจะมาเล่น
ทานสิเบิดเอาไว้นะ
เมื่อตีเติมสิล่ะ
เบื้องเปลือกเปลือกนะเบื้องเปลือก เบื้องพี่น้องเปลือกนะ กองถ่วมทีบ บัดมาเบิ่งหน่อไม้อีก น้อยเดียวหนึ่ง
เออ จะเอาที่ล่อมาเลยบ่
กิโลเขาก็เอามาได้พี่น้องขอเอากิโลมาสมทบอยู่
โอ้เบี้ยที่เขาขอลูกให้เรา
อันนี้หอย
อืมหมดจื้อแล้วบ่จัก
หมดจื้อ
อันนี้บริโลกว่าใส่เนี่ยไว้ให้งัวบ่
อีเฮ้ย
หมดมันแห่งได้กิน
เกี่ยวให้งัวอยู่
ไป
เอากิโลมานำพี่น้องส่วนเบาเอื้อกับเบาน้ำกะ
เอาเกี่ยวมาพร้อมได้เดียวนี้
เอาหมักอือ ส่วนสองผัวเมียก็เอา กิโล
มันเป็นจักอย่างเลยก็
อืม
เยอะจะ
เสี่ยวมาลากก็ออกหน่อไม้อีก
เอามาลากกันเด็ก
นี่ฉันก็เอาอันนี้ดิ
เจ้า
ข้าวสาร
เอามาลาก
เมื่อ
เออ
กัน
วานได้พอเสี่ยว
มาแล้ว
ฮะ
เอาป่าเหรอวะลงไปดำเอาป่า
กระสันสี่
ข้าวสารสิ
ได้กระสันสี่
อืม
ค่ายยากๆนะ
เออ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 
รถไฟนั้น นี่พ่อน้ำเจ้าเรียบดีนะเอา
ยอเล็บนั่นบนกุดกลุยอยู่ในเบื้องแน่นั่นบ่มีเล็บ
ไปเอาขี้มูดออก
เอาขี้หมูออก โอ้ยหมดก็ได้ไว้แท้ๆ อืม
เฮ็ดเรียนให้น้ำกัน เป็นอีเกอร์
นี่จ้าพี่น้อง
นี่จะขี่แมงบงเว้ย
ไปขุดมือน่ะได้ห้าสิบโต
ค่อยหันได้สักสองตัว
หกสิบ
ได้หกสิบโตพี่น้องตอนแรกไปใส่ไปให้ถาแม่ เอามาแกงกินดีกว่า
ลบหน้าจ้ะ
เดี๋ยวรอสั่งน้ำเขาพี่น้อง รอสั่งน้ำเขา
ฉันก็ว่า ฉันก็ว่าอยากอยู่
สร้างเห็นยังไปเอาไปขุดเอาโลดเจ้าผู้ไว้นะ
มันบ่ได้มี
มีแล้วพาเดินไปหุบเอาโซงนั่นจนว่าคนละสองสามร้อยก็เบิดล่ะ ข้าก็มันอันไหนอีกเนาะในฮันน่ะเป็นคุยเป็นคุยกองกองกองอยู่บอนเขาขุดบอนเจ้าขุดนะ
อืม
คุยมันหลาย
ของตอนทำอิฐน่ะไปซั่วเอาโลดเฮ้ยมันม่วนสิ
โอ้ยน่าใกล้กับปั๊มเงินล้าน
ฮอดฮอดแต่เมิน
นั่นเด้ อย่าไปเคยได้คันว่าเงินหมื่น
ค่าอาหารหมู มันก็จะไปสร้างมาสร้าง
โอ้ย
ของเฮาแล้วมันได้จักเดือนแล้ว
ใช่ฮะเหลือร้ายอยู่ ฮะ
เราจะได้ขายแล้วที่
ย่างเขานำหลังเจ้า
พี่น้อง
รุ่นน้อยบ่ทำรุ่น
สงสัยรุ่นน้อยกับของเจ้านี่แหละ
เราไล่ใส่ประมาณเดือนหนึ่งมันจะไม่ขายแล้ว
เออล้างเขาอีก
เออ เออ
อีสั่ง
ต้มผู้ดีเต็มหม้อพี่น้อง ได้บักหลายมันอยู่
น้ำปอกนี่แหละต้มเนาะไว้เป็นน้ำ
พี่เด้อพี่น้องกินตอนนี้หิวมันจะได้แซ่บนะพี่น้องเนาะ โอ้ย
อย่าบอกว่าลืมกด
พวกข้ามบอกขึ้นยังวะ
เขาลงมา
มันเห็นเขา
ต้ม
ส่ง
มาเอา
ไว้ก่อนพี่น้อง
เขาเสือเขาลงมาเอาสุดๆมาบอกขึ้น มันบอกข้าม
ใส่แป้งนัวลงไปเฮาต้มเฮาต้องใส่แป้งนัว บ่ใส่น้ำตาลนำบ่
บ่ ตอนนี้แหละ
ใส่แต่แป้งนัวนะ
เดี๋ยวเราให้เจ๊อำลามาแกงค่ะ
ให้แม่เสี่ยวมาลาเพิ่นแกงแซ่บๆพี่น้อง
โอ้จูจะกินได้จะบ่
อืม
อ้าว
เอาเข้มๆเด้อแม่เสี่ยว
เฮ็ดเองเนี่ยเนาะ มาอย่างไรไม่ได้หมูเฮ็ดให้สแตกสแตก
เอ้า มิแต่ว่าเฮ็ดบ่แซ่บแท้เฮ็
อืม
ผู้ชายมา
อืม
ดแซ่บอยู่
หาไข่มุกผู้ชายเฮ็ดให้สแตก
อืม
ของเฮ็ดบ่ดิ
โอ้
อืม เจ้าบะ
ปานนั้นเป็นกุกมองหันมองนี่เฮ้ย
อืม
อืม
ร้านดังๆก็เป็นมาแล้ว
อืม
อืมโอ้ย
เก่งเบิดกุลาด
<laughs> บัดบัดหมู่มาหาอ้ายหมู่เฮ็ดให้กิน
นี่ที่เล่นที่รอ
<laughs> อืม
ต้มให้มันจืดๆก่อน
หันเด้หมัก หมักอื้อหมักองอะกะพานเออ
ไป
ตำข้าวเบื่อน่ะตำ
โอเค
อืม
นั่นก็เรียกกี่เท่า
<laughs> อืม
วิธีตำของยามาลานะคะ
แบบใด วิธีตำจ้ะแม่เสี่ยว
ไม่ธรรมดา
อืมแบบตำจังเลียสาก อืมอ้ากว้างๆแหน่ปากน่ะอ้ากว้างๆติแหละ
โอ้ยปะเชี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าพาเว้า
เออ
ยูแย่ตะแคงหัว
<laughs> บ่
ตะกี้แต่หุ่นจักไม่ไม่ก็บ่ได้เป็นคนแนวนี้อืมเรียบร้อย
<laughs> พี่
พอแล้วเรียบร้อย
ที่หนึ่งเออ
บ้านนี้ได้จ้ะ
<laughs> บัดนี้เด้ซะ
มาเป็นรอดกันเรียบ
<laughs> ก็อยู่นำแม่เสี่ยวหลายเนาะแม่เสี่ยวพาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่พาเว้านู่นเว้านี่เด้ล่ะมันก็อืม
เฮ้ยใช่ขบวนอะไรเฮ้ย
<laughs>
ขายรถ
ใส่หลายๆโลดข้าวเบื่อน่ะแม่เสี่ยวโอ้ย นั่งตำข้าวเบื่อน่ะก็นั่งงามๆแหน่
เอาก็งามสุดแล้วนี่เออโอื้มันบ่เป็น
อ ม อืม
อืม
ใช้หมกพริกมาจากกระตา
<laughs>
เอาตาม
โอ้ยบัดยนาง
อืม
ใบ
<laughs>
ห้าเอาใบอยู่
มะบวบหน่อยดิ
โอ้ย
หั้นเด้เอาใบหมักถั่วน่ะก็ได้ใบหมักถั่วก็แซ่บ
บ่ใบมะบวบไม่ใช่ใบมะ
โอ้
ใบ
บวบ
คันว่าแล้วว่าสิเอาแต่ยานางก็บักบวบ
ใบมะเขียบ ใบมะเขียบ
ฮะ
อืมฮะแกงหน่อไม้ใส่ใบมะเขียบบ่เคยเด้อ
โอ้ยตาแท้เมืองสิพาเห็ด
เคย อ่า
อืมอาลีแม่เสี่ยว
มันสิบ่ไหม้หม้อคืออันอบไก่บ่
อืม
มันสิบ่เมาบ่
หืม
บ่แม่นกินแล้วนั่งหัวเราะนั่งหัวขวนกัน
เออกูสิเอาบักบวบกับมัน
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหมักบวบกับยานางเพิ่นว่าเพิ่นเว้านั่น
อย่านั่ง
สิเอาใบหยังแหละสรุปนั่นข้อยว่าใบหมักถั่วมันแซ่บข้อยก็เคยตำ
ใบยาคิวกับใบ มะเขียบ
เฮ้ยไปเอาใบมะเขียบ
เดี๋ยวสิไปจับ
โอ๊ยบ่เคยเด้เอาใบ
บ่
กระเทยเคยสีกระเทยเคยสี
บ่เคยเคย โอ้ย
เคยหรือบ่เคย
<laughs>
ถ้าบ่เคยกับเผาเคยเผาร้องไม่ได้บ่เคยก็เคย
แม่เสี่ยวใบมะเขียบใบเออ
เฮ้ย ก็จะมีมึงน่ะเคยแล้วเคยแล้วกูถามเลย
โอ้ โห
<laughs>
บ่เคยจะได้มันผ่านมาได้พัน
สับสน
สิบอกว่าซ้ำซ้อนนะ
คันซั้นสิมีแม่เสี่ยวแบบแม่เสี่ยวว่าซะฮะ
ซ้ำซ้อน
<laughs> แม่เสี่ยวเพิ่นกินหาคำเว้า <laughs> ฟัง
ซ้ำซ้อนบ่ต้อง
ฟังแม่เสี่ยวแม่เสี่ยวของเจ้าบ่ถามว่าเคยขายมาก่อนบ่เจ้าบ่ถามเออ <laughs> ดีได้พี่น้องเพิ่นไปเอาใบมะเขียบมาตำข้าวเบื่ออีหลีไผเคยกินแหน่พี่น้อง
กินโลดลูกกูจะนอนถ่ากินแล้วแต่
ไผเคยกินแหน่พี่น้อง
โอ้ย
ข้อยบ่เคยกินอีหลีได้เว้าก็เว้า
โอ้
แกงหน่อไม้ใส่
โอ้ยข้อย
ไป
บ่
ย้านเด้
น้อยๆได
แทนที่
ข้อยย้านเด้หั้งใหญ่อะดิ
นอนถ่าตาย
ข้อยย้านอีหลีได้บ่ได้เว้าข้อยบ่เคยอีหลี
ถ่าเสวยอย่างเดียว
ตั้งแต่ใหญ่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ข้อยบ่แม่แม่กับพ่อข้อยแล้วข้อยก็บ่เคยเห็นไผเอาใบมะเขียบมาตำถ้าใบมะถั่วน่ะยอมรับ
จะใจตายจะ
ประจำใบมะถั่วน่ะ
เจียว
กินกับก้อยปลาซิวก็แซ่บใบมะถั่วอ่อนนะ
อืมปลาเข่งตัวบักง่ายนี่
อื ม
กระโดดคุ้มเลยนะ
แซ่บมื้อนี้พี่น้อง
นะ
นี่ตู่นี่ฝั่งนี้
นะ
สิบเอ็ดนา
เคยบอกพระเสียจ๋า
เนื้อปลาคอเนื้อปลาเข่งเยอะมาก
สิบ่ตายบ่แม่เสี่ยว
ก็ดีตัวตายก็ตายพร้อมกันพระเสียว
หมู หมูก็บ่ทันได้ขาย
โอ้ย
ตาย
เมียเฒ่าก็เพิ่งได้สองปีเอง
กัน พาเจ้าไปเที่ยวบุญนั่นแล้ว
ผู้อยู่ก็ให้เขาขาย
โอ้ยเจ้าก็ได้ให้ใช้เงินก่อนเห็นว่าก็ได้
พาเจ้าไปเที่ยวนรก
มีแอร์บ่แม่เสี่ยวเซเว่นมีบ่
เอาครับลงเฮาก็สิบ่อยากติดป่อพอติดจีนะเงินข่อยก็มีอยู่
มันเป็นตาม่วนเฮ้ยคันซั้นเราตามก้นเราได้เฮ้ยคันซั้นเราห้ามเราห้ามหนีจากก้นแม่เสี่ยวได้เฮ้ย
สิได้ไปจักแดง มึงหลายๆหนูมึงสิได้ไปจักแดงมึง
อืม
ญาติเขาบ่ได้ให้มึงพอบาท
เว้าก็เว้าเนาะคนเฮาตอนเป็นคนนั่นหาอหลีอหลอมีเท่าใดก็อยากมีเนาะข้อยก็บ่บัดบัดสมมุติว่า วาระสุดท้ายไปแล้วเนาะจักสิได้หยังไปแหน่
ได้แต่ตัว
เจ้าคิดบ่แม่เสี่ยว
เอาอันข่าวน่ะจะไปเบิ่งติจะไปติดตามบ่ ข่าวอัน
น่าจะว่าบ่
อันหยัง เวียดนามนะ
เออนั่นแหละเป็นตาย้านอะหลี
คนที่รวยคนที่รวยที่สุดเนาะ
อือเป็นตาย้านอะ
รวยที่สุด เพราะว่าเขาประหาร เงินสิว่าแล้วก็เงินน่ะซื้อหยังชีวิตบ่เต็งบ่ได้เลยเนาะ
เพราะว่าปลาดุกนี่
แม่น คือว่าเนาะคนเราคือเขาว่าล่ะบางคนเขาบอกเออมี
ปลาดุกอีได้นี่
อยากเฮ็ดหยังก็ฟ้าวเฮ็ดอยากกินหยังก็ให้ฟ้าว
ปลูกบ่เฮ้ย
ปลาดุกกับปลาคอนี่เหี้ยงกันเลยนี่
กิน อืมปลาปลาเพิ่นเห็นปลาได้หนองพี่น้อง
เออแต่วิทย์
เนาะพี่น้องเอาเป็นว่าติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องทั้งสองแม่เสี่ยวอำมาลานะพี่น้องเนาะ
ตื่นไปหาดุก
เฮาก็จะภาพบรรยากาศให้พี่น้อง
เฮ้ยโอ้
ยังตำข้าวเบื่อฮะ
เดือด ปลาดุกไงเฮ้ยนี่
อิหยัง
โตกุกหุ้มเลยนี่
บ่เฮาเฮาหลาบล่ะ เฮาหลาบมือไปบ้านบ่าวน้ำน่ะ
นั่นเฮ้ยเห็นภาพมาดีนะเฮ้ยมาเบิ่งนี่นะ
มันปัก เจ็บอหลี
ปลาคอ
ปลาตัวใหญ่ๆนะปลาดุกอือเจ็บอหลีอหลีอหลอจนเป็นไข้ได้
ปลูกปากบ่
อือ ปลาดุกปักนั่นบ่แม่นเรื่องเล่นๆเด้อ ดีแต่ว่าแม่ แม่เราเอา
ไปแล้ว
หมักนาวกับอิหยังว่าเกลือบ่มาใส่มื้อนั้นก็เลยแบบทุเลาแหน่ ไปพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
เฮ้ย ทั่วบีเบสบ่แม่นบ่